สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่ในครัวอีกแล้วนะคะ ลูกสาวเขาจะทำพิซซ่านะคะ นี่เขาเตรียมของไว้แล้ว อันนี้เป็นแป้งพิซซ่า ก็จะพอดีถาดนะคะ แผ่นหนึ่งก็พอดีถาด ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ชอบหลายก็ใส่หลาย ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ส่วนมากพิซซ่าพรชอบกินหน้าสับปะรดนะคะ มันก็มีหลายหน้านะคะ ทูน่าเอยสลามี่ สับปะรด ก็แล้วแต่คนจะใส่ อันนี้เขาก็จะใส่สลามี่หัวหอมนะคะ แล้วก็มะกอกนะคะ แล้วก็เห็ด อะไร
ซาลามี่ไม่พอ
เอาไม่พอก็หั่นอีกก็ได้ หั่นชิ้นใหญ่ไปไหมก็บอกว่าสลามี่ไม่พอ หัวหอมมันมีหัวใหญ่แล้วเหรอ มืดมืดตื้อ เอาอีกไหมสลามี่
Ich mach schon. Zwiebel, lecker.
คนชอบกินหัวหอมนะคะ ลูกสาวชอบกินหัวหอม ไม่มีหัวใหญ่ก็เอาหัวเล็กมาใส่
Bei dir mache ich nicht so viel. Oh.
ตักออกแล้ว เพราะมันไม่กินมะกอกนะคะ มากินโอลิเวอร์ อันนี้คือมันเป็นลูก
Na, der Hauch.
เหลือเห็ด เหลือเห็ด ปกติก็จะใส่เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้เขาไม่มีพวกพริกหยวกนะคะ พริกดอง พริกหยวก ใส่ลงไปเห็ด มะกอกเยอะเลย อันนี้ก็ไม่หมดอีกแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่ เอาหั่นสลามี่เพิ่ม มีดไม่เอามีดใหญ่กว่านะ เปิดเตาอบยัง ไม่เปิดเตาอบ ลืมเปิดเตาอบไว้ นี่เสร็จแล้ว เหลืออยู่ชีสนะคะ เอาชีสโรยหน้า กินแบบนี้นะกินได้นะคะ แต่จะให้กินแบบเปล่าๆกินไม่เป็นนะคะ กินไม่ได้ ใส่หมดเลย มันจะได้ไม่ต้องเหลือ ฮะหมดยัง โซ่กุมันเสร็จแล้ว
Noch
ฮะ
Noch mehr Käse?
Weiß nicht นี่เอาตรงนี้ได้ไปนี่มันมีเปิดแล้วหรือเปล่า ดูดิล่ะ แล้วก็จะเหลืออีกด้วยล่ะฮะใส่เพิ่มอีกถุงหนึ่ง เต็มเลยชีสเต็มเลย ชีสสองถุง ชีสสองถุงเกลี้ยงเลย นี่นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเข้าเตาอบ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะอบเสร็จเรียบร้อย หลังจากรอพิซซ่านะคะ ก็ทำสลัดเพิ่มนะคะ สลัดผักรวมนี่ค่ะทุกคนใกล้จะได้แล้วนะคะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ ลูกสาวเขาล้างของเก็บ ดูนี่จะเหลืองแล้ว เดี๋ยวพรจะทำน้ำสลัดต่อนะคะเดี๋ยวมาทำน้ำสลัดกันพริกไทยใส่ลงไปเลยนะคะ ตามใจชอบเลย เกลือ น้ำส้มนะคะ 2ช้อน เหมือนเช่นเคย น้ำมัน บางคนเขาจะชอบใส่ olive oil นะคะ แต่พรไม่ชอบ ใส่น้ำมันธรรมดา นี่ คนคนคน สลัดรวมหลายๆอย่างรวมกัน สลัดกินได้ทุกวันนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพิซซ่ากันนะคะ พิซซ่าก็เสร็จแล้วเหมือนกัน นี่สลัด เรียบร้อยเหลืองสวยเลย มาเดี๋ยวมาเอาออกกัน จะเอาออกยังไงล่ะคะนี่ ใครจะถือ ร้อนไหมล่ะลูก สวย มองไม่เห็น <laughs> ถาดใหญ่เบ้อเร่อเลย พิซซ่าถาดใหญ่ๆ อุ๊บสละ นี่ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้พรก็ฝากไว้กับพิซซ่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ